สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ใบเตยก็มาทำคลิปแบบแรนดอมนะคะ ใครที่เข้ามาฟังพอดีก็ขอให้ได้รับ energy ดีๆ ได้รับพลังงานบวกๆนะ วันนี้เรามาในหัวข้อนี้นะคะ อะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้นะคะ นานๆทีจะมาไลฟ์ใน TikTok นะคะ เพิ่งจบไลฟ์จาก YouTube มานะคะ มาเจอพี่ๆใน TikTok วันนี้กับหัวข้อ Random ในวันนี้นะคะ วันนี้เราไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ วันนี้ใบเตยมาสุ่มไพ่ Random พลังงานนะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะ อะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้ เรามาดูกันค่ะ ใครที่อยู่ในไลฟ์นี้แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก หรือสิ่งที่ไพ่อยากจะไกด์เราเป็นเรื่องอะไรนะคะ ขอให้คุณได้รับคำตอบดีๆในวันนี้นะคะ ขอให้เป็นการนำทางชีวิตนะคะ ที่คุณจะต้องไปเจออะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใครที่บังเอิญเลื่อนมาเจอใบเตยในไลฟ์นี้พอดีนะคะ ขอให้ได้รับพลังงานบวกๆพลังงานดีๆนะคะ ใช้ไพ่ส่องใจทาโร่นะคะ ดูสิ โอ้โห ทุนนิยมนะคะ พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ถ้าคุณปรารถนาที่จะมีความ abundant มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เรื่องการเงินนะคะ คุณได้สิทธินั้นทันทีค่ะ ไม่ว่าคุณจะลงทุน คุณจะทำธุรกิจอะไร คุณจะมองหาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินที่สำคัญ สิ่งที่คุณลงทุนลงใจลงแรง สิ่งที่คุณพยายาม คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้พอดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ ที่คุณได้ยินเรื่องนี้ ได้ยินข้อความนี้ ได้สัมผัสพลังงานดีๆแบบนี้อะไรที่คุณตั้งใจอะไรที่คุณพยายาม คุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าคุ้มราคาเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ และที่สำคัญนะคะ บางเรื่องที่เราคาดหวังไว้ มันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณในทันทีทันใดค่ะ แต่แน่นอนว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ เชื่อมั่นและศรัทธานะคะ พลังที่คุณมี แล้วก็ให้ระมัดระวังการโดนก๊อปปี้ผลงานนะคะ หรือการทำลายชื่อเสียง หรือการที่เขาพยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีใส่สีตีไข่คุณนะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ ทุกๆความพยายาม ทุกๆการตั้งใจ ทุกๆความดีของคุณ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาเสมอ เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็รักตัวเองมากๆนะคะ ให้เกียรติตัวเองมากๆ หาเวลาดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วคุณจะมีความสุข แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ต่อมาค่ะ ใครที่วางแผนเรื่องการตั้งครรภ์นะคะ ใครที่วางแผนเรื่องการตั้งครรภ์นะคะ สวัสดีครับคุณใบเตย สวัสดีค่ะ ใครที่วางแผนเรื่องการตั้งครรภ์นะคะ หรือการที่คุณกำลังจะทำธุรกิจใหม่ๆ เป็นช่วงที่คุณจะต้องหาข้อมูลนะคะ แล้วบางท่านเนี่ยน่าจะได้รับข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่นอนไม่ค่อยหลับนะคะ นอนดึกนะคะ หรือไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเอง ก็ควรจะกลับมาโฟกัสใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับตัวเองเนาะ ต่อมานะคะ นาฬิกาชีวิตค่ะ สมดุลของเวลานะคะสำคัญนะเพราะฉะนั้น balance เวลาของคุณให้ดีนะคะแล้วคุณจะมีความสุขนะทีนี้ดูต่อนะคะขอคำแนะนำจากไพ่พระพิฆเนศนิดนึง ใครที่มาอยู่ในไลฟ์นี้ใบเตยอาจจะยังไม่ได้ดูดวงเป็นคำถามเฉพาะเจาะจงให้นะแต่ใบเตยจะอ่านให้เลยนะคะถ้าพลังงานมันตรงก็รับเอาสิ่งดีๆกลับไปเนาะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะอาจจะยังไม่ใช่ข้อความสำหรับเราใครที่อยู่ในไลฟ์นี้นะคะสิ่งที่ไพ่พระพิฆเนศอยากจะบอกคุณคือเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน สิ่งที่คุณตั้งคำถามไว้ในใจนะคะดูซิ ตั้งคำถามไว้เลยนะ นี่เลยนะคะ หมายเลขอะไรหมายเลข45นะเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณคือเรื่องอะไรคะหมายเลข45ไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอนนะคะที่คุณได้เจอใบนี้สัญลักษณ์นี้จากพระพิฆเนศมีใครที่นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศไหมคะใครที่นับถือองค์พ่ออยู่องค์พ่อกำลังจะสื่อสารกับคุณนะ ใครที่นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศอยู่ท่านกำลังอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ กับการสื่อสารที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณคืออะไรคะคือความเจริญรุ่งเรืองนะคะไม่ว่าคุณจะคิดคุณจะทำคุณจะวาดฝันอะไรไว้ความเจริญรุ่งเรืองนะคะจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณมีคุณสมบัติที่จะดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตประจำวันของคุณนะคะ พระพิฆเนศนะคะกำลังบอกให้คุณทำงานร่วมกับจิตวิญญาณและยอมรับความจริงนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสร้างและกลายเป็นวิถีชีวิตของคุณความเข้าใจที่แท้จริงเหล่านี้จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีความแตกต่างเมื่อสิ่งเหล่านั้นมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะคุณจะสามารถรับผิดชอบต่อการสร้างสรรค์และการทำให้เกิดความสำเร็จเพราะนั่นคือวิธีการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้มันเกิดขึ้นในด้านการงานถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ทำให้คุณร่ำรวยแต่มันจะมีความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์มากกว่าการมีงานที่ดีหรือการที่มีเงินนะคะแล้วมุมมองคุณก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะที่สำคัญนะคะคุณจะรู้สึกขอบคุณกตัญญูรู้คุณในแต่ละวันเพราะฉะนั้นอวยพรให้ตัวเองค่ะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้คุณในทุกๆเช้านะคะพระพิฆเนศกำลังให้พรคุณอยู่จักรวาลกำลังอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณครับใบเตยขอบคุณมากๆเลยค่ะอย่าลืมขอบคุณความเจริญรุ่งเรืองนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากตัวเราเองที่เราได้รับนะในทุกๆวันขอบคุณขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณโชคดีขอบคุณความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นกับฉันแล้วตอนนี้เวลานี้นะคะถ้าคุณได้รับสัญลักษณ์นี้นั่นคือความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะใครที่มาอยู่ในไลฟ์นี้ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขสิ่งที่คุณคิดคุณหวังคุณตั้งใจไว้ตอนนี้ใบเตยไม่ได้เปิดให้เฉพาะเจาะจงนะแต่มันกำลังจะได้รับข่าวดีสัญลักษณ์ที่ดีนะคะโอกาสที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอนที่เรามาเจอกันในไลฟ์นี้นะคะดูต่อไหมดูต่อไหมดูต่อนะคะหมายเลข19ค่ะ หมายเลข19นะคะ spiritual practice นะคะหมายเลข19พูดถึงเรื่องอะไรคะหมายถึงเรื่องจิตวิญญาณของเรานี่แหละนะคะให้เราไปฝึกฝนด้านจิตวิญญาณนะคะฝึกฝนด้านจิตวิญญาณจะช่วยให้คุณมีสติในแต่ละวันนะ คุณอาจจะถูกกระตุ้นให้เกิดการสังเกตสิ่งรอบข้างซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็ไอเดียใหม่ๆกับคุณเพราะฉะนั้นช่วงนี้บางท่านเซนส์แรงนะคะแนะนำว่าให้เราฝึกจิตฝึกใจของเราเราจะ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมีสัมผัสที่6มีอะไรดีๆเข้ามานะธุรกิจของคุณจะเติบโตการงานของคุณจะก้าวหน้าชีวิตของคุณจะสมหวังนะคะแต่เราก็จะต้องมีจิตที่นิ่งนะคะเพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆจากจักรวาลนะคะดึงดูดสิ่งดีๆรอบๆข้างได้เสมอจากความคิดจากจิตวิญญาณของเรานะคะ ทีนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานกันใครที่มีคำถามไว้ในใจ ตั้งจิตอธิษฐานนะใบเตยจะเปิดไพ่ให้นะคะว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังตอนนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะตั้งจิตตั้งใจถามเลยนะ เราจะไปดูกันนะคะว่าสิ่งที่เราคิดที่เราหวังตอนนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนใบเตยขอดูแบบรวมๆนะอาจจะไม่ได้อ่านเฉพาะเจาะจงให้ทุกๆท่านแต่ลองฟังคำตอบดูนะทุกอย่างทุกสิ่งไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะขอบคุณจดหมายรักนะคะที่ส่งของขวัญให้ใบเตยด้วยขอบคุณนะคะเยี่ยมยอดเลย มาดูกันมาดูกัน เดี๋ยวใบเตยจะเปิดเจาะจงให้ท้ายคลิปแต่ใบเตยขอดูรวมๆให้ก่อนนะ ว่าสิ่งที่คุณคิดคุณหวังไว้ในใจตอนนี้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จไหมทั้งเรื่องความรักนะคะทั้งเรื่องการงานการเงิน ถ้าเราเครียดถ้าเราทุกข์ใจถ้าเราไม่สบายใจมันก็จะดึงดูดพลังงานลบเข้ามาเพราะฉะนั้น เราเองก็ต้องดึงดูดเอาพลังงานบวกๆเข้ามาในชีวิตของเราด้วยนะคะ เป็นความลับของโชคชะตาของสวรรค์ในบางเรื่องเราไปกำหนดเราไปกดไปกำหนดมันไม่ได้อะถ้าคุณถามว่าคุณจะมีเงินไหมมีค่ะมีครอบครัวมีการแต่งงานมีคู่ชีวิตที่ดีสมหวังเรื่องการเงินสมหวังเรื่องบ้านที่ดินทรัพย์สินมรดกนะคะมีเงินที่แบบอยู่ในบัญชีในระดับที่เรารู้สึกปลอดภัยนะคะ มีความหวังใหม่ๆมีความฝันใหม่ๆทุกเรื่องที่คุณคิดคุณฝันคุณจินตนาการไว้มันจะสมหวังมันจะสำเร็จแต่เราต้องคิดไปในทางที่ดีนะอย่าคิดไปในทางลบไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะไปดึงดูดพลังงานลบเข้ามาโอเคไหมคะมาทีนี้เรามาเจาะจงกันนะคะใบเตยสุ่มดูให้10คำถามนะ ขอให้คุณโชคดีได้รับคำตอบดีๆในวันนี้นะคะใครที่เข้ามาเจอใบเตยในไลฟ์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใบเตยสุ่มนะ10ท่าน10คำถามนะ คุณฟ้า29ความรักโสดจะมีคู่ชีวิตไหมคะคุณฟ้า ดูซิจะมีคู่ชีวิตไหม 7ไม้ ตอนนี้คู่ของเรายังไม่โสดนะคะคุณฟ้า เขาติดอยู่เขาติดคอมมิชเมนต์อยู่เขายังไม่โสดนะคุณฟ้านะถ้าถามว่าเราจะมีคู่ชีวิตไหมมีค่ะเป็นคู่ที่เป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะเป็นคู่ที่จะได้เจอกันช่วงวัยกลางคนขึ้นไปนะคุณฟ้าเพราะฉะนั้นคุณฟ้ารอก่อนนะเดี๋ยวก็ได้เจอเขานะคะเรามีคู่ชีวิตที่ดีอยู่นะคะแต่ตอนนี้คู่ของเราเขาต้องไปใช้กรรมของเขาอยู่ เขายังไม่โสดนะเดี๋ยวก็ได้เจอกันคุณรถ35แฟนเงียบไปจะกลับมาไหมคะ แฟนเงียบไปจะกลับมาไหมคะ โอ้โห ไพ่ขึ้นมาเป็น Hierophant นะคะขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ เขาจะกลับมาไหมคะใจเขาก็อยากกลับมานะ เขายังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะแต่ด้วยทิฐิและอีโก้ทำให้เขายังไม่ทักเรามานะคุณรถเพราะฉะนั้นใบเตยให้คะแนน 60% โอกาสที่เขาจะกลับมาก็มีอยู่นะคะ ต่อมาค่ะคุณหนู ใช่ไหมคะการงานการเงินดูซิการงานการเงินเป็นยังไง การงานการเงินเนี่ยเราเองจะต้องตั้งใจนะคะจริงจังนะแล้วผลสัมฤทธิ์ผลลัพธ์จะออกมาดีนะคะ เพราะว่าเราทำอะไรเราได้แบบนั้นเรื่องเงินก็เหมือนกันจะต้องมีระบบระเบียบจัดการบัญชีของเราดีๆแล้วมันจะไม่ติดไม่ขัดแล้วมันจะราบรื่นนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องฝึกฝนพัฒนาแล้วก็ ฝึกทำให้ชีวิตเราอยู่ในระบบระเบียบนิดนึงนะคะแล้วมันจะดีนะคะต่อมาคุณหนิงค่ะตอนนี้กำลังคบกับพี่เป้อยู่จะมีโอกาสได้แต่งงานกันไหมคะคุณหนิง ดูซิ จะมีโอกาสไหม แต่ว่ามันจะชัดเจนขึ้นนะไพ่ของการแต่งงานยังไม่ขึ้นมานะคะจะต้องไปผ่านด่านคุณพ่อคุณแม่ก่อนถ้าผ่านด่านคุณพ่อคุณแม่เขาได้เนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะ ไม่ฝั่งเขาก็ฝั่งเราเด้อฝั่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการศึกษาดูใจแล้วก็รอจังหวะเวลาที่ดีนะคะ ต่อเลย อนาคตจะประสบความสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่คะ คุณต่ายคะช่วงนี้มันอาจจะดูวุ่นวายอยู่เรายังไม่เห็นทางสว่างเลยว่าเราจะสำเร็จตอนไหนเวลาไหน บวกลบอีก3ปีนะคะ มันจะเริ่มคลี่คลายมันจะเริ่มดีขึ้นอยากมีบ้านมีบ้านอยากมีรถมีรถอยากแต่งงานแต่งได้แต่งงานนะคะชีวิตของเราไม่ง่ายเลยค่ะคุณต่ายอุปสรรคเยอะนะคะแต่ทุกอย่างก็ คุณต่ายเนี่ยสามารถก้าวข้ามมันไปได้เสมอคุณต่ายสู้ๆนะ ต่อมานะคะ คุณนิก คบคนในเครื่องแบบจะยาวไหมครับคบคนเครื่องแบบจะได้คบกันยาวๆหรือเปล่าดูซิ ไปได้เรื่อยๆนะ ไปได้เรื่อยๆแต่ระมัดระวังด้วยเหมือนเขาไม่ได้เปิดเผยบางอย่างกับเรานะ เหมือนเขามีเรื่องปิดบังเราอยู่ มีเรื่องปิดบังเราอยู่นะ ต้นเขาคิดยังไงกับเราคะ เขารักเราไหมคุณกิ่ง เขารักเราไหมคุณกิ่ง ดูสิ คุณต้นเขาคิดยังไง เขารักเราไหม คุณกิ่ง เหมือนเขาเสียใจจากเราไปรอบนึงแล้วนะ เขาอยากศึกษาดูใจกับเราค่ะ แล้วเขาก็มีกำแพงกับเรานะคะ ถ้าถามว่าเขารักเราไหมก็รักอยู่ค่ะ รู้สึกดีด้วย แล้วก็รู้สึกกลัวว่าความสัมพันธ์นี้เขาจะผิดหวังนะคะ รักไหมรักนะ ขออีก2คำถาม สุ่มดูนะ ใบเตยไม่ได้ตอบทุกข้อความต้องขออภัยนะคะ คุณแพรวควรไปต่อหรือหยุดความสัมพันธ์คนชื่อต๊อกดีคะ ไปต่อหรือหยุดดีคะ คุณแพรวก็ดูดีดูสวยดูมีเสน่ห์นะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราปวดใจเราไม่สบายใจเราทุกข์ใจเราก็พักก่อนนะคะ ค่อยคุยกันใหม่เนาะ บางเรื่องเราก็ต้องให้ความสำคัญกับตัวเองอะ ถ้าเขาไม่ได้ให้เกียรติหรือให้ความสำคัญกับเรา หรือเขาไม่ชัดเจนกับเรา เราก็ต้องถอยออกมาเนาะ ตั้งหลักก่อนนะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ใบเตยไม่ได้ตอบทุกๆข้อความก็ต้องขออภัยด้วย ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ไลน์ใบเตยจะแปะไว้หน้าไทม์ไลน์ค่าครูไม่จำกัด ใครสนใจอยากจะเรียนดูดวง เรียนอ่านไพ่ยิปซีมีคอร์ส 3,999 บาท กับคอร์ส 1,999 บาท คอร์ส 1,999 บาทสำหรับคนที่มีพื้นฐานในการอ่านไพ่แล้วนะคะ ใครที่สนใจตะกรุดท้าวเวสสุวรรณพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเสริมดวงเสริมทรัพย์นะคะ เปิดดวงก็ ทักสอบถามได้ในไลน์ที่ใบเตยแปะไว้หน้าไทม์ไลน์นะคะ ฝากติดตามใบเตยได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube นะคะ จะดูดวงดูคลิปแบบยาวๆนะคะ ดูได้ใน YouTube ส่วนใครที่อยากจะดูคลิปสั้นๆ กระชับกระชับก็แนะนำว่าใน TikTok สามารถติดตามกันได้นะคะ ก็ใครอยากจะเรียนดูดวงนะคะ ใครอยากจะศึกษาศาสตร์ของไพ่ยิปซีก็สนใจก็ทักสอบถามใบเตยได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวเนาะ มีคำถามค้างคาใจที่แบบเป็นคำถามที่เราอยากได้รับคำตอบก็แอดไลน์จองคิวได้นะคะ ค่าครูไม่จำกัดทั้งคิวพิมพ์ถามตอบทั้งคิวโทรนะ ก็ไปติดตามกันได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ที่ฟังจนจบไลฟ์นะคะ เจอกันใหม่กับใบเตยโอกาสหน้านะคะ ขอให้คุณมีพลังงานบวกๆในเช้าวันนี้ ขอให้ได้รับพลังงานที่สดใส ขอให้วันนี้ทั้งวันเป็นวันที่สวยงามสดใสสว่างไสว ของคุณ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ ขออภัยที่ไม่ได้ตอบทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ